งานนะครับ อันดับที่เราเสียบปลั๊กเสร็จแล้วไฟจะแสดงสถานะเข้าที่เบรกเกอร์ นะครับ หลังจากไฟสถานะที่เบรกเกอร์ขึ้นเรากดเบรกเกอร์ขึ้น ไฟสถานะพร้อมการทำงานสีแดงจะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราปรับอุณหภูมิ ตอนนี้ยังไม่ทำงานเพราะอุณหภูมิในตู้ยังได้อยู่ นะถ้าเราเปิดแล้วอุณหภูมิในตู้มันยังไม่ได้ เครื่องความร้อนก็จะทำงานนะครับ แสดงสถานะการทำงาน ทีนี้ถ้าอุณหภูมิในตู้ได้ปุ๊บความร้อนเทอร์โมสตัทก็จะตัดการทำงาน หลังจากนั้นถ้าความร้อนได้แล้ว มันก็จะตัดต่อตัดต่อแบบนี้ครับ
เหมือนระบบน้ำอุ่นเนาะ
ใช่ใช่เหมือนแอร์เหมือนอะไรเงี้ยครับโอเคครับ
เออเหมือน
ส่วนข้างในนั้นนะครับ ก็จะเป็นถาดนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ เวลาใช้งานก็ดึงออกมาอันนี้ชั้นแรกนะครับ นี่ชั้นสอง เวลาที่เราใช้ถ้าเราตากคนเดียวนะครับ ถ้าตากของเยอะๆเนี่ยเราเอาเก้าอี้มารองหรือไม้อะไรก็มารองก่อนนะครับ แล้วก็ตาก หลังจากที่เราวางชิ้นผลิตภัณฑ์เราลงไปแล้ว เราก็ดันเข้าไป แล้วก็ปิด แค่นี้ครับวิธีการใช้งาน ส่วนการทำความสะอาดนะครับ ข้างนอกถ้าไม่สกปรกมากใช้ผ้าเช็ด นะครับ ส่วนตะแกรงอ่ะ เอาน้ำล้าง ครับผม แล้วก็ระวังนิดนึงนะครับ ตรงท่อด้านล่างเนี่ย อย่าไปสัมผัสนะครับ ท่อด้านล่างเนี่ยอย่าสัมผัสครับผม แล้วทำความสะอาดต้องรอให้เครื่องเย็นก่อน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ